สวัสดีค่ะ JK โนมาแล้วนะคะ ทุกท่านลมหนาวเริ่มพัดมาแล้วนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากด้วยค่ะ ต้อนรับลมหนาวนะคะ บ้านพร้อมที่ดินหลังนี้นะคะ อยู่บนพื้นที่ ห้าสิบสี่ ตารางวาค่ะ เป็นบ้านยกพื้นนะคะ ตามรูปนี้เลย ด้านหน้ามีพื้นที่เหลือสามารถทำประโยชน์ใช้สอยอย่างอื่นได้จะต่อเติมเพิ่มอีกก็ได้นะคะ พื้นที่กว้างๆค่ะ ห้าสิบสี่ ตารางวา อยู่ในเขตของชุมชนนะคะ มีไฟฟ้าค่ะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ ราคาพิเศษค่ะ จากเดิมขายอยู่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาท ไม่ขายค่ะทุกท่าน ปรับใหม่นะคะ เหลือเพียง สามแสน บาทเท่านั้นค่ะ บ้านพร้อมที่ดินเลยนะคะ ห้าสิบสี่ ตารางวา ที่หลักที่ตรงนี้นะคะ อยู่ในเขตของชุมชนค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ด้านหน้าแปลงติดถนนคอนกรีต มีไฟฟ้า มีประปา มีโฉนดพร้อมโอนครบเลยนะคะ อยู่ที่ตำบลหนองตาดใหญ่ อำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สามแสน บาทเท่านั้นนะคะ ทุกท่านเน้นย้ำกันนะคะ ราคาเบาๆค่ะ อยู่กับธรรมชาติ อยู่ในสภาวะแวดล้อมที่อยู่เป็นความมีความเป็นส่วนตัวนะคะ ไม่แออัดค่ะ ปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะ ถึงจะอยู่ในแหล่งของชุมชนก็ตามนะคะ ทุกท่าน แต่ว่าอยู่กันอย่างสงบค่ะ อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องนะคะ สนใจบ้านพร้อมที่ดิน สามารถติดต่อผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ นัดชมพื้นที่จริงก่อนได้ค่ะ ไปดูทำเลประกอบการตัดสินใจก่อนนะคะ ว่าถูกใจหรือเปล่านะคะ ติดต่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติม เน้นโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงค่ะ วันนี้ JK โนราไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ